สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยๆนะคะ พี่น้อง เช้าเช้าวันพฤหัส สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกนะคะ Good morning everyone. Good morning everyone. พี่น้องในขณะนี้เนาะ อยู่ที่1องศานะคะ เช้าเช้าช่วงตี 4นะคะยายก็จะพามาเดินทุกวันนะคะ นี่คือถนนชีวิตของยายไทยๆนะคะ พาพี่น้อง ไปเดินขึ้นรถเมล์ไปทำงานกันนะคะ มุ่งหน้าสู่สนามบิน เช้าๆนะคะ พี่น้อง คนอื่นเขานอนกันหมดแล้ว ยายไทยๆตื่นมาทำงานค่ะ เห็นปะไม่มีใครเลยนะคะ เงียบ <laughs> วันนี้นะพี่น้อง ยายไทยๆเตรียมเสื้อหนาวทั้งหมด 1เสื้อแขนยาว 2ชุดทำงาน 3เสื้อกันหนาวของบริษัท แล้วก็4สีดำ วันนี้ใส่4ตัว แหมเมื่อวานนี่หนาวแทบตาย นะคะ วันนี้ยายก็เลยจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหนาว เพราะฉะนั้นก็ รู้แล้วทีนี้ถุงมือพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พร้อมที่จะต่อสู้กับ งานในวันนี้นะคะ พี่น้องวันพฤหัสแล้ว พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ นะยายวันนี้ก็กะเช้านะคะพรุ่งนี้ก็กะสาย พรุ่งนี้ก็กะสายนะคะพี่น้อง มันไม่มีรถเดินกลางถนนอย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้ก็ฝนไม่ตก แต่ก็อากาศเย็น1องศานะคะพี่น้อง นะคะนี่ รำเสื้อผ้าพันคอผ้าพกวันนี้ใส่ นี่นะคะพี่น้อง มันจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ มันจะเป็นยางสำหรับ ไม่ให้เสียงดังและไม่ให้ลมเข้าหูนะคะ ก็แหย่เข้าไปที่ในเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปที่หูนะคะ แล้วมันก็จะไปพอง มันก็จะไม่ให้ลมเข้า ความเย็นก็จะไม่เข้าใน หูของยายไทยๆนะคะ เพราะว่ามันต้องป้องกันเนาะเพราะว่ามันเย็นนะคะ ก็วันนี้ก็กะเช้า ทุกอย่างก็โอเคพี่น้อง ชิวๆยายไทยๆชิวๆนะคะ <laughs> เช้าๆทำงานนะคะ เราคิดบวกนะคะพี่น้องยายคิดบวก รักในงานที่ทำนะคะ มันก็จะไม่มี อุปสรรคนะคะ ถ้าไม่อยากทำงานก็อยู่บ้าน ยายนะคะ แต่ยายอยากจะไปค่ะ เอาไปแล้วมันได้ประสบการณ์นะคะ ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งเรียนรู้จากคนมากมายนะคะพี่น้อง เพราะแต่ละคนเยอะแยะ เพื่อนทำงานนะคะ หลายๆคน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าสนุกนะคะ แล้วพรุ่งนี้ 4 วันกะสายนะคะพี่น้อง ถ้าเข้าบ่ายโมงครึ่ง ก็จะประมาณ 6 โมงเย็นบ้านเรานะคะ เลิกอีกทีหนึ่งก็ 4 ทุ่มครึ่ง ก็จบอยู่ที่ตี 4 ครึ่งบ้านเรานะคะ ยายไทยๆก็จะมาถึงบ้าน เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้กะสายนะสนุกนะคะพี่น้อง 10 ชั่วโมงนะคะพรุ่งนี้เราจะเล่นกัน 10 ชั่วโมงเลยค่ะทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็โอเค กินอยู่ <laughs> ในรถเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นะคะพี่น้อง ถึงถนนแล้วก็เดินถนนต่อ เพียงแต่รอรถดูรถนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรที่ป้ายรถเมล์เหมือนเดิมที่เดิมที่เก่านะคะ ก็โอเคนะคะพี่น้องฝากพี่น้องสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ มีรถบัสมานะคะ เขามาจากสนามบินเนาะ พอรถวิ่งเริ่มวิ่งตั้งแต่ตี 3แต่วันนี้ยายจะไปตี 4 ตี 4:53เพราะว่าได้ดูตารางแล้วนะคะ จากสัก2 วัน ก็ไปดูตารางเดินรถ รู้จักเวลาก็คือไม่เช้ามากแล้วก็ไม่สายมากนะคะ ก็จะพอดี เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายถ่ายไทยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกการติดตาม เหมือนเดิมค่ะ รักกะกดเดินถนนค่ะ รักกะกดไม่รักกะกดนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปต่อสู้กันที่สนามบิน อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ เช้าเช้าวันพฤหัสกับยายไทยๆสวัสดีค่ะ